ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผม พี่ก็จะพามาดูนะครับสิ่งที่ GM ตอบนะครับว่านะครับถ้าเกม Free Fire โดนปิดจริงๆเนี่ยที่เป็นประเด็นดราม่ากันที่เกมโดนปิดฟ้องร้องกันอยู่เนี่ยนะครับถ้าเป็นจริงๆเราจะได้เงินส่วนนั้นคืนหรือเปล่าเงินที่เราเติมไปเงินที่เราลงทุนอะไรสักอย่างในเกมไปเนี่ยเราจะได้คืนหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ GM ได้ตอบไปที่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 เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคลิปนี้เดี๋ยวพี่พามาดูว่า GM จะตอบว่าอะไรนั่นเองนะครับใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับสามารถดูคลิปพี่ได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับผมมานะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเอ่อในส่วนนะครับกิจกรรมนะครับมีอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีอะไรนะนี่เลยนะครับผมปีศาจน้อยเจ้าเยตินั่นเองนะครับตอนนี้เอามาขายในส่วน ร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่รับฟรีไม่ทันนะครับสามารถซื้อได้นะครับในส่วนร้านค้าคู่หูนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับส่วนตู้สุ่มแปดทีเนี่ยนะครับกระทะแล้วก็ชุดใหม่เนี่ยเออพี่บอกเลยว่าพี่ดวงโคตรดีนะครับดวงโคตรดีเนี่ยดูดิ นะครับเนี่ยเก้าเพชรบอกเลยเก้าเพชรออกนะครับบอกเลยเก้าเพชรออกเนี่ยโคตรสุดนะครับโคตรสุดจริงๆนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมหอคอยนะครับเจตภูมินักรบนั่นเองเป็นดาบคาตานะเอสนั่นเองนะครับนี่นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันนะครับไม่ใช่เร็วๆนี้เนี่ยเดือนไหนวะ <laughs> พี่ก็จำผิดนะครับไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับผมนะน่าจะอีกเดือนสองเดือนมั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับผมเป็นการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับพี่บอกเลยว่ายังไงก็มีของแจกแน่นอนนะครับเหมือนอ่า การแข่งขันที่ผ่านมานั่นแหละนะครับน่าจะมีของแจกเหมือนกันนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันระดับโลก จัดการแข่งขันอยู่ประเทศสิงคโปร์หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจน่าสิงคโปร์แหละนะครับเดี๋ยวพี่มาหาข้อมูลมาให้นะครับเดี๋ยวใกล้กิจกรรมก่อนเนาะเดี๋ยวพี่มาหาข้อมูลมาให้นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับที่ GM พูดใน stream นะครับว่าพูดอะไรในส่วนเรื่องนี้เรื่องที่ถ้าเกมโดนปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับถ้า ยังไงอ่ะถ้าแพ้คดีเนี่ยนะครับที่โดนฟ้องร้องกันเนี่ยนะครับถ้าแพ้ PUBG เนี่ยนะครับผมถ้าเกมโดนปิดไปเราจะได้เงินคืนเพชรเอ้ยได้เป็นเงินคืนจริงหรือเปล่านะครับผมนะมาเดี๋ยวพี่พาไปฟังเสียง GM กันว่า GM จะพูดว่าอะไรนั่นเองไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเรามาฟังกันเลยนะครับสิ่งที่ GM พูดจะพูดว่าอะไรนั่นเองนะครับไปเราไปฟังกันเลยนะครับผม
น้อง เกมทุกเกมในโลกเขาปิดเงินเขาปิดเขาเคยคืนเงินน้องปะ ฮะ
ประมาณนี้ครับผมสั้นๆเลยสั้นๆเลย GM ฝากไว้ให้คิดเลยนะครับผมเออ GM ในโลกนี้เนี่ยนะครับผมถ้านะครับผมเขาปิดตัวลงเนี่ยเขาคือเขาเคยคืนเงินไหมก็ตามนั้นแหละครับผมไปหาข้อมูลใน Google ดูนะครับเขาไม่คืนหรอกนะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเต็มใจเติมเข้าไปนะครับเต็มเต็มใจซื้อไอเทมเติมใจซื้อชุดซื้ออะไรในเกมนะครับสิ่งที่เราชอบนะครับผมนะอ่าเขาก็ไม่คืนหรอกนะครับก็ไปหาข้อมูลกันดูนะครับในส่วนนี้นะครับ GM ก็ได้ตอบประมาณนี้แหละสั้นๆนะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวถ้าอ่าตอบมาอีกเดี๋ยวพี่จะไปหาข้อมูลมาให้ในส่วนนี้นะครับอันนี้พี่ก็คือมาตอบในส่วนนะครับคำถามน้องๆนะครับที่ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าถ้าเกม Free Fire โดนปิดจริงๆเนี่ยนะครับเงินที่เราเติมไปเนี่ยเราจะได้เงินคืนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับ Google แล้วก็ Apple นั่นเองนะครับผมนะ GM ได้บอกอีกว่านะครับถ้านะครับถ้าอยากได้เงินคืนจริงๆเนี่ยเกมไม่ต้องปิดหรอกนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว Google นะครับแล้วก็ Apple เนี่ยเขาก็จะคืนให้เองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับตามที่ GM พูดมานะครับพี่ก็ได้จับใจความสั้นๆประมาณนี้เลยนะครับแต่ GM ก็ฝากไว้ให้คิดเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับว่านะครับว่าอะไรครับผมว่าลองไปดูนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยนะครับเกมในโลกนี้เนี่ยนะครับเขาเงินหรือเปล่าถ้าเกมโดนปิดนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือเขาไม่คืนหรอกนะครับเพราะว่าเราเติมเข้าไปเนี่ยนะครับเราเติมเข้าไปก็คือ เราเต็มใจซื้อชุดซื้อไอเทมในเกมนะครับเติมนู่นเติมนั่นนะครับสุ่มนั่นสุ่มนี่นะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมเขาไม่คืนหรอกนะครับผมก็ได้กระจ่างกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่ก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเครดิตจากนะครับ stream นะครับ gm artto เลยนะครับใครที่อยากไปดูก็สามารถพิมพ์ใน Facebook นะครับ gm artto นะภาษาอังกฤษนะครับก็จะเจอ live stream ในเพจพี่แกเลยนะครับสามารถเลื่อนดูได้นะครับ สามสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ละ stream ก็ยาวๆกันไปเลยนะหรือว่าใครอยากให้แกตอบไวเนี่ยนะครับก็คือสามารถส่งดาวไปได้นะครับเหมือนพี่เห็นไหมส่งดาวไปถามได้เลยนะครับส่งดาวไปถามก็คือถ้าส่งดาวไปถามว่าอันนู้นอันนี้กลับมาหรือเปล่าแกไม่ตอบนะครับแต่ถ้าตอบถ้าถามแบบว่าเป็นสารงสาระแบบถามอย่างอื่นอ่ะนั่นแหละนะครับผมนะเออไม่ใช่ว่าอ่ายังไงอ่ะจะถามแต่ให้อะไรกลับมาแกไม่ตอบจริงๆนะครับแกจะเมินเลยนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องในเกมมาดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเกมตอบไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูเอ่อเน่เน่ท่าทางพี่ที่พี่บอกว่าพี่จะอัพอ่ะเออมาทีนี้เหลือ skin ปืนไหนวะมามาต่อกันดีกว่าเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับแถมท้ายคลิปแล้วกันนะครับพี่ว่าจะไปอืม เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกันนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้ขาดอีกสามเวลนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ขาดอีกสามเวลมาตอนนี้พี่มีอยู่ หกหมื่นเก้าพัน ยังไงก็ต้องจัดอยู่แล้วไปกล่องเลยมาต้องมาแล้วแหละต้องมาละต้องมาละกล่อง เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่ไงจัดไปร้อยกล่องพี่มีส่วนลดไหมเฮ้ยมีมีมีส่วนลดส่วนลดมีส่วนลดมีเออส่วนลดเจ็ดร้อยโอ้ยเยอะนะเจ็ดร้อยเพชรเนี่ยไปโอ้ยเรียบร้อยเปิดไปเลยปั๊บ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 โอ้ยได้สิบสักอันไหมเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยได้อยู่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 สองร้อยกล่องต้องมาแล้วสองร้อยกล่องต้องมาแล้วสองร้อยกล่องต้องมาแล้ว ปั๊บไป โอ้เหลือหกหมื่นเอ็ดเปิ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 ดอือหือสุดไปต่อมาเปิดทีนี้ ได้กี่เลเวลวะเนี่ยมามาลุ้นกัน ปึ๊บ ปั๊บ ไป เย้โคเท เรียบร้อย ปั๊บเฮ้ยโอ้โหเลเวลหก พี่ว่าต้องได้เพิ่มมาแหละ ต้องได้เพิ่มมาแหละเฮ้ย ปั๊บนั่นไงขาดอีกสองร้อยกล่องโอ้โห ไปต่ออืมขาดอีกสองร้อยกล่องเองนิดเดียวก็ไม่ให้อ่ะโอ้โหโถเอ้ย มาไปต่ออีกสองร้อยกล่องเอาสักเท่าไหร่ดีอะ เฮ้ยส่วนลดไปไหนหมดวะส่วนลดหมดยึดแค่ห้าสิบกล่องบาห้าสิบกล่องก่อนเลยละกัน ปั๊บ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 โอ้โหทิ้งนี้ออกสิบกล่องโคตรดี มาเปล่า โอ้ยบอกนั้นโทเค็นเลยอะฮาเลยนะ โอ้โห บอกแล้วอย่ากดเพลิน ปะโถเอ้ย กดเพลินเป็นไงล่ะเลยไปห้าสิบกว่าเลยเวล่ะโอ้โห โถเอ้ย โอเคเรียบร้อยได้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเทสจัดจัดเฮ้ยเหลือ skin ปืนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจัดเดี๋ยวพี่มาจัดแน่นอนโอ้ไม่พลาดอยู่แล้วน้องชาย นี่ อยู่ไหนวะท่าทางอยู่ไหนวะเนี่ยท่าทางท่าทางท่าทางเฮ้ยท่าทางเฮ้ย อยู่ไหนวะเดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บนึงนะใจเย็นวัยรุ่นนี่มาแล้ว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  เอาใส่อ่าแทนตัวนี้แล้วกันโอ้โหเทจัดจัด นี่เห็นไง โอ้โหโคตรสุด นี่โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอธิบายในส่วนนะครับคลิปที่ GM นะครับประกาศว่านะครับจะคืนเงินหรือเปล่าถ้านะครับถ้าเกม Free Fire โดนปิดนะครับถ้าเกม Free Fire โดนปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะปิดเอ้ยจะคืนเงินหรือเปล่าก็ตามนั้นแหละนะครับตามในคลิปเลยนะครับก็ไปหาข้อมูลกันดูสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ